ขอบใจจ้ะ
มันเข้าไปในบ่อนเสียเล้งเอาไงดีวะ เข้าก็ไม่ได้ แต่พ่อกำนันสั่งให้ตามไม่ให้คลาดสายตานี่หว่า
สวัสดีค่ะเสีย สวัสดีค่ะคุณนายสวัสดีนะคะคุณน้องเพลินตา แล้วก็ นี่ใครล่ะคะ
นายเชิด ตอนนี้มาช่วยงานฉัน รู้จักกันไว้สิ นายเชิด นี่ลิ้นจี่เมียกำนันสอน
สวัสดีค่ะคุณเชิด อุ๊ยแหมทักทายแบบฝรั่งเหรอคะ โอ้ยได้ค่ะลิ้นจี่นะคะถนัดเพราะว่าลิ้นจี่เนี่ยชอบกินฝรั่งค่ะ <laughs> Hi
นับจากนี้ไป ร่างของเองเป็นของข้า วิญญาณของเอง เป็นของข้า ไม่ว่าจะอยู่หรือตาย เองต้องทำตามคำสั่งของข้าคนเดียว เท่านั้น ไป เองจงไปฆ่ากำนันสอนเดี๋ยวนี้
ข้ากำนันสอน ข้ากำนันสอน
โทษครับเจ๊ขอโทษครับ
มันจะได้ผลเลยนายเชิด ไอ้ผู้หญิงคนเดียวจะฆ่ากำนันสอนได้
แต่ว่านางนี่ไม่ใช่นางผู้หญิงธรรมดา เสียคอยดูก็แล้วกัน